ถ้าปลูกแบบธรรมชาติผ่านไป สิบ ปีต้นไม้ไม่ได้โตแบบขนาด หก นิ้ว แต่มีแก่นตามสภาพต้น ทางบริษัทยังจะรับซื้อคืนอยู่ไหม
รับซื้อครับรับซื้อแน่นอน เพราะว่าไม้ชนิดนี้นะครับเราราคาประกันขั้นต่ำเนี่ยกิโลกรัมละห้าร้อยถึงห้าพันบาท ตายตัวอยู่แล้วนะครับกิโลกรัมละห้าร้อยถึงห้าพันยังไงก็แล้วแต่ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยต่อกิโลอยู่แล้วต้นหนึ่งได้ยี่สิบกิโลก็ประมาณหมื่นกว่าบาท แต่ถ้าท่านปลูกให้มันเจริญเติบโตได้เร็วกว่านั้นใส่ปุ๋ยบำรุงดูแลดีมันได้สี่สิบกิโลท่านก็ได้ สองหมื่น บาทต่อต้น แล้วถ้าปลูกเป็นร้อยต้นร้อยต้นก็สองล้านบาทนะ แล้วถ้าปลูกเป็นพันต้นก็ยี่สิบล้านบาทนะ คราวนี้มันอยู่ที่ว่าถ้าต้นท่านเล็กเนี่ยอายุครบสิบปีท่านอยากขายเราระบายสินค้าให้ท่านได้เพราะหงมู่ไชน่าเนี่ยอยู่ในประเทศจีนเนี่ย ก็เป็นเครือข่ายของหงมู่ไทยแลนด์ เราไม่ได้ทำคนเดียวนะไม่ใช่มีแค่คนไทยนะไอ้บริษัทหงมู่เนี่ยกรรมการบริหารบริษัทก็ในจีนอันนั้นประธานบริษัทก็เป็นคนจีนนะครับแต่ทำธุรกิจเป็น business partner กันตอนนี้นะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องของซื้อไม่ซื้อนะฮะซื้อแน่นอนแล้วบอกเลยว่ามีวันนี้ก็ซื้อวันนี้มีพรุ่งนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าคนจีนรอซื้ออยู่ตอนเนี้ย มีคนจีนโทรมามีคนจีนติดต่อมาแชทมาเยอะมากเนี่ยในช่องทางทุกช่องทางของเรามีไม้หรือยังเขารออยู่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ปลูกรีบปลูกด่วนเลยนะ อ่ะคำถามต่อไป